เดี๋ยวเราจะไปกันที่จังหวัดสกลนครกันค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนครค่ะเตือนประชาชนยังคงเฝ้าระวังตนเองนะคะตามมาตรการ DMHT พร้อมดูแลสุขภาพในช่วงฤดูหนาวที่อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ นายแพทย์สุรพงษ์พดุงเวียงค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศกำหนดให้โควิด -19 จากโรคติดต่ออันตรายนะคะเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นมานะคะประชาชนยังต้องเฝ้าระวังตนเองนะคะโดยยึดหลัก 2U ค่ะ U แรกนะคะคือ Universal Prevention ค่ะด้วยการสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องเข้าไปในสถานที่แออัดนะคะเว้นระยะห่างค่ะงดรับประทานอาหารร่วมกันรวมถึงต้องตรวจ ATK เมื่อมีอาการป่วยด้วยนะคะจะมีไข้ปวดหัวนะคะหรือว่าเจ็บคอรีบตรวจ ATK เลยค่ะ
ค่ะ
และอีก 1U นะคะคือ Universal Vaccination ค่ะทุกกลุ่มค่ะจะต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ทั้งเข็มปกติและเข็มกระตุ้นขณะที่ผู้ป่วยที่มีอาการทางเดินหายใจยังต้องปฏิบัติตามมาตรการ DMHT ด้วยการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับหน่วยงานค่ะองค์กรหรือสถานประกอบการนะคะยังต้องดำเนินการตามมาตรการ COVID Free Setting อย่างไรก็ตามค่ะหากมีอาการป่วยไม่รุนแรงและไม่มีปัจจัยเสี่ยงสามารถสังเกตอาการที่บ้านกินยาต้านไวรัสหรือยารักษาตามอาการที่แพทย์สั่งนะคะลดการแพร่เชื้อด้วยมาตรการ DMHT ค่ะ
หนาวนี้ก็คือเป็นช่วงที่ไวรัสจะมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีโอกาสแพร่เชื้อได้ง่ายนะครับเป็นโรคที่มา กับฤดูหนาวก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคทางเดินหายใจกับทางเดินอาหารนะครับทางเดินหายใจก็คือพวกเชื้อไวรัส ก็ได้แก่ไข้หวัดใหญ่นะครับโรคปอดอักเสบปอดบวมซึ่งก็เป็นโรคใกล้เคียงกันกับโควิดนะครับก็ป้องกันก็คือ 1 ป้องกันด้วยรักษาสุขภาพตัวเองก็คือพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรักษาความอบอุ่นของร่างกายนะครับ ทานอาหารให้สะอาดนะครับแล้วก็เรื่องของการไปที่ชุมชนก็เหมือนกันก็คือ DMH ยังต้องปฏิบัติอยู่นะครับระยะห่างสวมหน้ากาก
สำหรับช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงในฤดูหนาวนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนครได้กล่าวว่าประชาชนจะต้องดูแลสุขภาพและป้องกันตนเองจาก4โรคติดต่อค่ะ 1 คือโรคไข้หวัดใหญ่ 2 โรคปอดอักเสบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ 3 คือโรคอุจจาระร่วงแล้วก็สุดท้ายคือโรคหัดนั่นเองค่ะ
อืม
แล้วก็1ภัยสุขภาพนะคะก็คือการเสียชีวิตที่เกี่ยวเนื่องกับภาวะอากาศหนาวนั่นเองนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะการดูแลกลุ่มเสี่ยงพิเศษได้แก่กลุ่มเด็กเล็กกลุ่มผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวและคนพิการนะคะเนื่องจากว่าเมื่อป่วยแล้วเนี่ยอาการจะหนักกว่าคนทั่วไปนั่นเองค่ะ